รัวยังครึ่งหลัง แบงค็อกบุกถล่มชัยนาท 4-1 ทะลุรอบ 16 ทีม FA คัพ การแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพ 2022-23 รอบ 32 ทีมชัยนาทฮอร์นบีม FC เปิดบ้านพบทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่สนามเขาพลองสเตเดียมเมื่อวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน 2565 เปิดเกมมา 6 นาทีพีรพัฒน์โนชยาครออนให้รุ่งรัตน์ขึ้นโหม่งจ่อๆแต่ชัยพัฒน์ผู้รักษาประตูของชัยนาทปัดบอลออกมาและเป็นเฮแบตตี้แฟร์นันเดสเข้ามาซ้ำแต่บอลหลุดกรอบไป นาทีที่ 18 จากจังหวะหลุดกับดับล้ำหน้าของชัยนาทสรายุทธอยู่สืบเชื้อได้จังหวะหลุดเดี่ยวยิงแต่เสียหลักบอลเหินออกไป นาทีที่ 20 ปกเกล้าอนันต์ได้บอลจากเฮแบตตี้แฟร์นันเดสก่อนจะยิงไปติดตัวของผู้รักษาประตู นาทีที่ 25 รัชนาถภาพอนมากกรอบเขตโทษก่อนจะยิงแต่ไปตรงตัวของชัยพัฒน์หนบรรเลงผู้รักษาประตู ของชัยนาทหมดเวลาในครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกัน 0-0 ครึ่งหลังเริ่มไม่ถึงนาทีเฮแบตตี้แฟร์นันเดสโดนอภิโชคศรีระวงศ์สกัดบอลล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษก่อนเป็นเจ้าตัวลุกมาสังหารเองเข้าไปช่วยให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนำ 1-0 นาทีที่ 51 เฮแบตตี้แฟร์นันเดสครอสให้ปกเกล้าอนันต์ก่อนจะส่งบอลให้วิลเลนโมต้ายิงเป็นประตูให้ทัพแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนำชัยนาทฮอร์นบีน FC 0-2 นาทีที่ 60 รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกลากตัดเข้ากลางก่อนซัดโดนซ้ายเป็นประตูให้แข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหนีห่างชัยนาทฮอร์นบีน FC 0-3 นาทีที่ 79 ปฏิภาณชัยโพเทพเลี้ยงจี้เข้ากลางสนามแล้วก็กดด้วยซ้ายเป็นประตูตีไข่เตกให้ชัยนาทฮอร์นบีน FC 1-3 นาทีที่ 91 ชยธรเทพสุวรรณวันครอสบอลแต่ชัยพัฒน์ออกมาปัดบอลแล้วมาเข้าทางวิลเลนโมต้ายิงโล่งๆเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวของเกมนี้ จบเกมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดบุกเอาชนะชัยนาทฮอร์นบีน FC ขาดลอย 4-1 ผ่านรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกช้าง FA คัพ 2022-23 รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีม ชัยนาทฮอร์นบีน FC ชัยพัฒน์นบระเลง GK เจษฎากรพรหมโคตรภูมิพัฒน์กันทเนศน70 ธนายุทธจิตบุตร เดนิสเนียบลาสโมเรโน อภิโชคศรีระวงศ์น45 ดิเอโกโอลิเวียราวรายุทธกล่อมนาคน70 สิทธิพงษ์บัวสงวรินทร์จำนงวัฒน์น45 สรายุทธอยู่สืบเชื้อ เทพทัศน์วัฒนบูรณ์ อนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์น70 สิริชัยสังทอง กฤษรินชินศรี ซี ปฏิภาณชัย โพเทพ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด วรุษเมฆมุสิก GK พีรพัฒน์โนชยา เอเวอร์ตันกอนคานเวส ซี เฮแบตตี้แฟร์นันเดส พัสกรเดี้ยวทุ่งน้อยน90 รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก นิติพงษ์เสลานนท์ วันชัยจารุณคราน ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร ธิติพันธ์พ่วงจันทร์น67 วินเลนโมตา รัชนาถอรัญญไพโรจน์ ชยธรเทพสุวรรณวันน90 ปกเกล้าอนันต์ ทริสตองโดน77